นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบสี่ ค่ำเดือนอ้ายปีขาน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ และเป็นวันโลกาวินาศด้วยไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จวันนี้นะครับก็คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธงและนอหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง ลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้จะเป็นคนที่มีความกตัญญูนะครับ รับผิดชอบสูงวัยเด็กไม่สมบูรณ์นะครับ สร้างฐานะด้วยตนเอง คู่ครองความรักก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับ เลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหนึ่งและเลขสาม Mindset วันนี้ พุทธองค์สอนไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ส่งผลเมื่อกลับมาเป็นมนุษย์คือ ผิดลูกเมียทำให้ถูกจองเวรมีศัตรู คดโกงยักยอกทรัพย์ทำให้สมบัติพินาศเสียหาย จิตใจโหดเหี้ยมทำให้อายุสั้น ชอบทำร้ายสัตว์ทำให้มีโรคมาก ยากจนไร้ทรัพย์เพราะไม่เคยให้ทานแก่สมณะชีพราหมณ์ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออก บอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ